ไม่ไหวครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมหนุ่มในช่องของ YNP ครับผมต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครอบครัวของ YNP ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมมาอยู่ที่นี่ครับผมเขื่อนนะฮะซึ่งผมกับ M PENG C ก็เคยมาถ่ายทำ หลายคลิปเลยนะฮะที่เขื่อนแห่งนี้นะครับนี่ครับผม ดูสภาพของเขื่อนตอนนี้ น้ำเริ่มแห้งน้ำเริ่มลดลงนะฮะนี่ครับผม ดูบรรยากาศโดยรอบครับตอนนี้ น้ำแห้งลงมากเลยนะครับผม บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมสวยงาม นะครับผม และวันนี้ฮะผมนะฮะจะ ไป เขาเรียกว่าผมเห็นคลิปของพี่ไกด์กับพี่ขวัญนะเขาเพิ่งไปเอาชีวิตรอดในท่อน้ำร้างครับผมซึ่งท่อน้ำร้างเนี่ยผมไม่เคยไปเลยนะผมไม่เคยไปถ่ายคลิปกับ MPC ในท่อน้ำร้างและเขาไปเอาชีวิตรอดกันที่นั่นนะผมไม่รู้นะฮะว่ามันอยู่ที่ไหนและวันนี้ฮะผมจะพาเพื่อนๆ ไป ตามและก็ไปดูว่ามันอยู่แถวไหนนะผมก็จะพาเพื่อนๆไป ตะเวนไปนะครับในที่ต่างๆนะผมคิดว่ามันต้องอยู่แถวโซนที่เราเคยถ่ายทำนั่นแหละนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับถ้ายังไงนะฮะขอเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะใช้มอไซค์คันนี้ และก็ไป ตามนะครับไปหาบ่อน้ำร้างนะครับเป็นท่อน้ำร้างนะครับตามไปดูท่อน้ำร้างว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ไปดู ว่าพี่ขวัญกับพี่ไกด์ไปเขาไปนอนที่นั่นแล้วก็ใช้ชีวิตที่นั่นนะครับโอ้สนุกมากครับผมคลิปนั้นโอเคเดี๋ยวผมจะไปแล้ววันนี้ผมนี่ฮะเหมือนเดิม <laughs> ผมได้เตรียมเปมาด้วยนะเผื่อจะได้นอนหรือว่าจะยังไงนะครับผมโอเคฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยครับผมตามผมมาเลยครับไป โอเค ไปครับผม สตาร์ทเลย โอ้โห แรงอ่ะเพื่อน นี่ครับผม โอ้โห น้ำมันเริ่มแห้งนะเพื่อนนะ ครับผม โอ้ เอ้ย โอ้โห โคตรมันอ่ะเพื่อนโอ้โห ไปเลยครับผมไปเลย เลยโอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ โห ไปเลย โอ้โห โอ้ย โอ้โหครับเพื่อน คลิปนี้รับรองสนุกแน่นอนนะผม ขอบความมันของมอไซค์นะครับ เว็บนะฮะร้อยของผมนะฮะไอ้ครับผม โอ้โหเห็นเก่าๆอย่างนี้แรงนะฮะโอ้ ไปสนุกกันเลย โอเคครับผมตอนนี้เรามาเกือบครึ่งทางแล้วนะครับแล้วก็เข้ามาในป่าลึกเลยนะ ก็ส่วนใหญ่ที่ M PENG C มาถ่ายกันก็เราเข้ามาในป่ากันแบบนี้อยู่แล้วนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เจอพี่ไกด์พี่ขวัญหรือเปล่านะว่ามาถ่ายคลิปกันด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปตามที่ บ่อท่อน้ำร้างนะครับผมซึ่ง นะครับเพื่อนๆที่เคยดูช่อง M PENG C แล้วก็น่าจะรู้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่แถวไหนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเรื่อยๆครับผม ตามชมกันเลยครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน โอ้โหครับผม ตอนนี้เราเข้ามาใน ป่าลึกแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่า จะอยู่แถวไหนนะ แต่ก็ต้องไปเรื่อยๆครับ ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ไกลจากที่ พวกเราเคยไปถ่ายคลิปกันนะครับแต่ท่อน้ำร้างนี่มันเป็นครั้งแรกของผมเลยนะที่ผมเห็นนะ แล้วก็พี่ขวัญพี่ไกด์นะเข้าไปถ่ายคลิปกัน โอ้โหครับผมเพื่อน ตอนนี้เข้ามา ค่อนข้างจะเป็นป่าลึกเลยนะ เพราะนี่ครับผมมีแต่ทางรถมอไซค์เท่านั้นที่เดินไปได้นะ ไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่าโอ้นี่ตรงนี้ก็เป็น ห้วยนะครับผม นี่นะ ตรงนี้เป็นห้วยเลยนะ โอ้โหนะตกลงไปก็น่าจะเจ็บตัวเลยล่ะ นี่ครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ ไม่ไกลจากแถวนี้แล้วนะครับผมเพราะว่า เราเคยมาถ่ายคลิปกันหลายคลิปเลยนะแล้วผม เหมือนผมจะจำ location นั้นได้นะมันอยู่แถวๆนี้นะโอเคครับผมเดี๋ยวค่อยๆไปนะ โอ เคครับผมเดี๋ยวผมคิดว่า เดี๋ยวต้องจอดแถวนี้นะ แล้วก็ลอง เดินดูนะครับว่า มันจะอยู่แถวไหนเพราะว่าผมจำได้นะว่าตอนที่มาถ่ายคลิปตอนนั้นนะ มันจะมีท่อน้ำนะมันเป็นท่อร้างนะครับที่ผมมาถ่ายคลิปกับพี่ไกด์ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในป่าลึกแล้ว ไม่รู้ว่าท่อนั้นยังอยู่แถวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวถ้ายังไงต้องลองดูนะครับผมนี่ไงผมเพื่อน นี่ เพื่อน นี่ครับผม นี่ไง นี่แหละฮะ มันเป็นท่ออย่างนี้เลย แต่มันเป็นท่อน้ำร้างนะแต่ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนี่ครับผม นี่ฮะ นี่ฮะที่นี่มันมีอยู่ประมาณ3ท่อนะ มันอยู่ตรงนี้3ท่อ นี่ครับผม แต่ที่ พี่ไกด์กับพี่ขวัญไทยฮะมันน่าจะอยู่ แถวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองพาเพื่อนหาดูนะครับผมโอเคผมไปด้วยกันครับลุ้นด้วยกัน เผื่อเราจะเจอนะครับผม ก็คิดถึงบรรยากาศเดิมๆนะฮะก็เคยถ่ายคลิปด้วยกันแต่ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะที่คอมเมนต์กันเข้ามานะบอกว่าไม่มีเวลาถ่ายคลิป กับพี่ไกด์พี่ขวัญเหรอนะครับผมบอกเลยว่าไม่เวลาของเรามันไม่ตรงกันนะจริงๆผมมีเวลาแต่เวลากับพี่ไกด์กับพี่ขวัญนะมันไม่ตรงกันเท่านั้นเอง คือบางครั้งผมไม่ว่าง อย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยไม่ตรงกันแต่จริงๆผมก็มีเวลามันไม่ตรงกันอย่างนี้แหละครับผมแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหลายคนว่าผมไม่เหมือนเดิมผมเปลี่ยนไปแล้วผมเศร้าจังเลยนะครับจริงๆแล้วผมก็เป็นคนประมาณนี้ครับผมก็มันอารมณ์ของเรามันก็มีเศร้าบ้างมีแบบ สนุกบ้างนะครับผม ก็ต้องขอบคุณด้วยหลายคนก็บอกอยากให้ผมกลับมาจี้จ๊ะกินบีบมะนาวแล้ววิ่ง <laughs> ถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเอารถ ไว้ตรงนี้แล้วกัน ไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราลองไปสำรวจ ดูนะฮะ เดี๋ยวไปด้วยกันครับผมไปสำรวจด้วยกันแล้วก็นี่ฮะ เผื่อเราจะได้เจอ ไป ผมเพื่อนผมเจอแล้วครับผม นี่ไง นี่ไงครับผม นั่น เจอแล้วผมบอกแล้ว นี่ฮะมันต้องอยู่ใกล้ๆแถวนี้ ผมเห็นท่อแล้วเดี๋ยวผมจะลองลงไปโอ้โหลึกนะ โอ้โหลึกมากเลยนะโอ้ โห เดี๋ยวถ้าตกลงไปก็น่าจะเจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับผม โอ้โห นี่ครับผม เจอแล้วนี่ไง นี่ครับผมโอ้โห ใช่ไหมครับเพื่อนๆใช่ไหมนี่ไง นี่อันนี้พี่ไกด์ทำ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเสียงมันสะท้อนเพื่อน หุย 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 เฮ้ย มีใครอยู่ข้างในครับ โอ้เพื่อน ตอนนี้นะ <laughs> ผมอยู่คนเดียวด้วยนะแล้วก็เสียงมันเหมือนมันมี เสียงมันก้องนะครับแล้วก็แบบ โอ้โห วู้ฮู้ โหเสียงมันก้องอะเพื่อน ไม่รู้เพื่อนจะได้ยินผมไหมมันเหมือนมีใครอยู่ข้างในแล้วก็คุยแบบ คุยกับผมอะผมพูด เขาก็พูดอย่างเงี้ย มีใครอยู่ข้างในครับ โอ้โหถ้าตอบมานี่ผมวิ่งเลยนะ <laughs> ก็นี่ครับผม นี่ จำได้แล้วนี่ไง พี่ไกด์กับพี่ขวัญมา โอเคนะครับผม ไม่ได้ละเดี๋ยวผมจะต้องถ่ายมุมสวยไปให้พี่ไกด์กับพี่ขวัญดูหน่อยละ นะครับนี่เดี๋ยวผมต้องนั่งตรงนั้น นะครับเดี๋ยวดูกัน โอเคครับผมเพื่อนเมื่อกี้นะ ผม ได้เอาเปนะครับวางไว้นะมันแบบเสียงมันแบบน่ากลัวมากเพื่อน เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆฟังดูนะมันดังแบบไหนนะ ได้ยินไหมฮะมันดังแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอีกรอบนึงนะ โห นี่ฮะ ผมได้เตรียม นี่ ครับผมมีพลุมาด้วยนะ ผมเตรียมพลุมาเดี๋ยวผมจะ นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะลองจุดพลุเข้าไปข้างในท่อดูนะ ว่ามันจะเป็นอย่างไร โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูด้วยกัน นี่ฮะ ผมจะลองใช้พลุตัวนี้นะ ยิงเข้าไปข้างใน โอเค ไปลุ้นกันเลยครับผม ลุ้นกันเลย โอ้โห ไม่รู้เพื่อนเห็นหรือเปล่านะ หมดแล้ว เดี๋ยวเลยอันนี้ นี่ เดี๋ยวลองดู เห็นไหมครับ เฮ้ย โอ้โหควันเพียบเลยเพื่อน ไม่รู้เพื่อนๆเห็นอะไรกันบ้างไหม ตอนนี้ผมจุดพลุเข้าไปนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเจออะไรบ้างถ้าเห็นอะไรคอมเมนต์มาให้ผมด้วยแล้วกันโอเคครับผมนี่ฮะ ดูควันมันออก แต่นี่ฮะพี่ขวัญกับพี่กายเขาสร้างนะ ก็นี่ฮะใบไม้ก็แห้งหมดละ ก็เขามานอนเอาชีวิตรอดกันที่นี่นะหนึ่งคืน นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าไปดูก็ไปดูนะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่อง M PENG C ด้วยแล้วกันแล้วก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ช่อง YNP ด้วยเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจรอบๆแล้วกันว่า พี่ไกด์พี่ขวัญเข้ามาทำอะไรกันตรงนี้บ้าง นี่ ครับผม ตรงนี้ก็มีอีกท่อนึงนะ อยู่ตรงนู้นนะ แต่ตรงนี้พี่ไกด์พี่ขวัญน่าจะไม่ได้มานะมันมืดๆอยู่นะ นี่ครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะลองพาทัวร์ไปเรื่อยๆว่ามันมีอะไรบ้างแถวนี้ นี่ บ้านก็อยู่ตรงนี้ ท่อน้ำนี่ฮะท่อน้ำร้างก็อยู่ตรงนี้นะ นี่ครับผม อยู่ตรงนี้นะ โอเคผมเพื่อนนี่ เหมือนจะเป็น รอยที่ พี่ไกด์กับพี่ขวัญไม่แน่ใจว่าเขาจะมาหรือเปล่านะเพราะว่ามันเหมือนกับ มันไม่ได้เดินไม่มีคนเดินไปเลยอะ เหมือนกับยังไม่มีใครเดินผ่านตรงนี้ไปเลยนะ เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาลงไปข้างล่างหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมจะลอง ไปให้เพื่อนๆดูแล้วกัน <coughs> โอ้โห นี่ผม ลองเข้ามา แต่ที่นี่มันเป็นห้วยเลยนะ เนี่ยครับผม จะเป็นห้วยลงไปแบบนี้ นี่ครับผม โอ้ นี่ โอ้ นี่เพื่อน มันเป็นเหมือนดินมันสไลด์ลงนะนี่ เหมือนดินมันสไลด์ลงมา ลงไปข้างล่างอีก ไม่รู้ว่าพี่ไกด์ไปหาแหล่งน้ำที่ไหนนะ ผมเห็นในคลิปนะว่าพี่ไกด์ไปขุดหาแหล่งน้ำนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นห้วยแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าพี่ไกด์ไปอีกที่หนึ่งก็ไม่รู้ ให้ไงเดี๋ยวผมจะลองเดินไปอีกนิดนึง แต่ทางตัวนี้ ดูว่าผม เล็กมาก เราก็ต้อง อาศัยแบบค่อยๆไป แต่ไม่แน่ใจว่าพี่ไกด์จะมาหรือเปล่านะถ้ามาเขาน่าจะทำทางให้ดีกว่านี้นะ เนี่ยเล็กมากเลยอะ เล็กแบบ เข้าไปยากมาก ไม่แน่ใจว่าหรือเปล่านะแต่ถ้ายังไงถ้าไม่มีไงผมก็ต้อง กลับแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยุงเยอะด้วยแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมืดมืดไวมากนะตอนนี้ เป็นคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งนะที่ไม่รู้เพื่อนๆจะชอบไหมนะเป็นคอนเทนต์แบบ ไปตามรอย M PENG C อะไรประมาณนี้เหมือนกับว่าไปตามรอยที่พวกพี่ไกด์พี่ขวัญไปถ่ายกันอะแล้วผมก็ไปดูว่าเขาถ่ายกันตรงไหนมาให้เพื่อนๆได้ดูว่า มันเป็นยังไงหรือว่ายังไงเนี่ย นี่ผม โอ้โห ตรงนี้ ลึกพอสมควร โอเค ไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่า มาคนเดียวด้วยนะแต่ผมมีมีดครับผมอุ่นใจหน่อยนึง โห เนี่ยเพื่อน จะเป็นร่องไปแบบนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่า มันไปได้ไหม เนี่ย เป็นร่องไปแบบนี้ อุ้ย นี่ เป็นห้วยไปเลยนะ ผมว่าน่าจะเข้ามาลึกแล้วนะผมว่าเดี๋ยวเราออกไปดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ ไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่าหรือว่ามันใช่หรือเปล่านะ ผมว่าออกไปดีกว่าเพราะว่าไม่ปลอดภัยแน่นอน แล้วตอนนี้น้ำผมหมดแล้วด้วยนะครับผม น้ำผมก็หมดแล้วเดี๋ยวผมก็ต้อง โอเคครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะชอบคลิปอย่างที่ผมว่าคอนเทนต์แบบนี้ไปตามหาพี่ขวัญ กับพี่ไกด์นะฮะถ้าชอบนะช่วยกดไลค์ผมด้วย กดแชร์ผมด้วยแล้วกัน โอเคครับผม ยังไงผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอเค ไป ปึ๊บ ปึ๊บ ผมขึ้นตรงนี้แล้วกัน ใกล้กว่าหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โห น้ำ โห มันทะลุตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ผมจะหลงแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่เห็นถนนเลยนะเพื่อนพอดีผมขึ้นมาอีกทางนึงนะ อุ้ย โอ้นี่ไง นี่ผมเจอรถละ เจอรถแล้วนะอยู่นู่นนะ โอเคเดี๋ยว ผมไปเอาเปก่อนนะครับผม แล้วยังไง เจอกันทางนี้นะครับผม สำหรับนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย